เข้าสู่เดือนพฤษภาคมเตรียมรับพลังจักรวาล ดูดวงรายปักษ์พยากรณ์คำทำนาย 12 ราศี เรื่องการงานการเงินความรักครบจบทีเดียวราศีไหนงานพุ่ง ราศีไหนรักร้อนแรงหรืออาจต้องระวัง สายมูต้องไม่พลาดเช็คดวงแม่นๆก่อนใครรับมือชีวิตอย่างมีพลัง และเพื่อความมั่นใจ ราศีเมษ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม การงาน คุณมีความสามารถหลายด้านในการสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวเอง และอาจจะได้งานใหม่เข้ามาจากผลการกระทำของคุณจะมีรายได้พิเศษเข้ามาอีกถือว่าเป็นความโชคดีในเดือนนี้ การเงิน คุณได้เงินมาจากความสามารถ และอาจมีเงินพิเศษ ที่ได้จากการสร้างบุญสร้างกุศลมีผลทำให้ได้รับเงินทองเข้ามาแบบปาฏิหาริย์ ความรัก คนโสดยังมีความกังวลหึงหวงเริ่มไม่เคลียร์เท่าใดนักลึกๆยังกลัวเรื่องความรักส่วนคนมีคู่แล้วให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้ง หรือการหย่าร้างอาจมีเกิดขึ้นชนิดรุนแรง ราศีพฤษภ 14 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน การงาน ช่วงนี้กำลังเฟื่องฟูเรื่องการงานการทำมาหากินมีเป้าหมายในเรื่องการทำเงิน เพื่อให้ได้มามากที่สุด และเพื่ออนาคตที่ไม่ต้องเหนื่อยนานมีโอกาสได้พักผ่อนสบายๆในอนาคต การเงิน เงินได้มามากก็จ่ายมาก เพราะมีภาระเยอะคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง จึงแบกรับภาระเอาไว้มากมาย ความรัก คนโสดอาจมีความรักหรือมีคู่จากทางไกล หรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้ส่วนคนมีคู่แล้วกำลังมีปัญหาเรื่องการหวาดระแวงการจับผิด จะต้องจับให้มั่นคันให้ตายเอาแบบนั้นเลยขอให้มีสติด้วย ราศีเมถุน 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม การงาน คุณเป็นคนมีพรสวรรค์ในการทำงานรู้หลบรู้หลีกรู้ว่า อะไรจะลุยรู้ว่าอะไรจะถอยคุณรู้จักบำบัดดูแลตัวเองกับสถานการณ์นั้นๆได้แบบมีความสุขสนุกสนานได้ การเงิน คุณมีภาระหนักเอามานอนคิดแทบจะนอนไม่หลับเพราะหนี้สินรุงรังต้องช่วยเหลือผู้คนรอบข้าง ซึ่งไม่ใช่ปัญหาของตัวเองทำให้การเงินไม่ค่อยดีนัก ความรัก คนโสดช่วงนี้กำลังมีความรักสวีทหวานแหววได้ตั้งใจจะได้ใช้ชีวิตคู่กันยาวนานคุณมีเป้าหมายร่วมกันส่วนคนมีคู่แล้วอยู่กันไปเพื่อหน้าตา และการสร้างภาพในสังคม แต่ลึกๆหาความสุขไม่ได้เลยทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดขอให้ใจเย็นใจเย็น กดไลค์กดแชร์กดติดตามดังรวยเฮงทุกแพลตฟอร์มโซเชียล